ต้องขอโอกาสให้กับผู้ที่เกี่ยวข้อง จริงๆแล้วในเมื่อเราเสนอแล้วว่าผลเสียมากมายเลย ท่านยังจะรับเอาทางยกระดับไปหรือเปล่า ชาวนางรองคลางแคลงใจไหมคะ ขอเสียงปรบมือไหมคะว่าเราไม่รับนะคะ เราไม่รับทางยกระดับณโอกาสเราไม่รับอันนี้ไม่ใช่เพื่อเราเองเพื่อลูกหลานเราอนาคต อาจารย์คะมีประโยคนึงที่ฉันบอกว่าเราขอเป็นเช่นเมืองอื่น จอมพระ ปากช่อง ภูเขียวค่ะ อำเภอเมือง ศรีสะเกษอุบลราชธานี บุรีรัมย์ ไม่เห็นมีทางยกระดับผ่ากลางเมืองเลย ลองดูพิกัดนะคะผ่าเลียบวัดกลางแล้วอ้อมเลียบบางศาลหลักเมือง มีบ้างไหมคะในประเทศไทยในต่างจังหวัด ขอเสียงปรบมือนะคะว่าถ้าไม่มี เพราะฉะนั้นท่านยังจะบอกว่าจะเป็นยาขนาดไหนก็ช่างนะคะ ชาวนางรองยอมรับได้ไหมคะ ไหนคะยอมรับไม่ได้ยกมือขึ้นยอมรับไม่ได้ยกมือขึ้นนะคะ ท่านคะเกินครึ่งเลยค่ะ เกินครึ่งในห้องประชุมนี้เลย ยกมือดีๆค่ะ ยกมือดีๆนะคะ ค่ะเห็นไหมคะ เกินครึ่งเลยค่ะ ดูด้วยนะคะ เกินครึ่งนะคะ ท่านคะท่านจะทำทำไมคะ ท่านอาจารย์หมอสมควรท่านอธิบดีก็ถามแล้วว่า ขณะนี้ภาวะมลพิษอยู่ระดับสีน้ำตาล ตรรกะตรงไปตรงมา ก็ถ้าเอารถมาอีก 60,000 80,000 แสนคันมาวิ่งบนหัวอีก มันก็ต้องเพิ่มเป็นระดับที่เข้มข้น จะเป็นสีอะไรคะคุณอาหมอคะจากสีน้ำตาลเป็นสีอะไรคะหนูไม่ได้ด้านอาชีวะนายอาจารย์หมอพยักหน้าเป็นสีแดง ขอเสียงปรบมือนะคะ ไม่เอานะคะ ไม่เอาทางยกระดับจะเป็นยาขนาดวิเศษไหนก็ช่างเราไม่รับค่ะ ขอบพระคุณค่ะท่านต้องขออนุญาตชัดเจน หัวใจเราชัดเจน สิ่งที่ท่านสอบถามไปเมื่อ 4-5-6 เดือนที่ผ่านมานี้ ตอนนี้ประชาชนเปลี่ยนความคิดแล้ว ชาวถนนหักเอง แม้ให้ความเห็นไปว่าโอ้เมื่อก่อนนี่ถามเรื่องทางยกระดับดีใจได้ขับรถลงปื้ดลงโรงพยาบาลเลย แต่พอเห็นผลกระทบแล้ว ชาวถนนหักก็เปลี่ยนใจแล้ว เพราะฉะนั้นนางกอคนเดิม อยู่ชุมชนถนนหัก นางขอคนเดิม อยู่ใกล้ๆวัดกลางนางรอง เมื่อก่อนเคยเห็นด้วย ตอนนี้ไม่เห็นด้วยแล้ว โลกเปลี่ยนแปลงละอาจารย์คะใจที่บริสุทธิ์คะแนนเสียงที่บริสุทธิ์มีความสำคัญอยากให้ท่านอาจารย์ฟัง ดิฉันกลับขออภัยอย่างยิ่งนะคะ ดิฉันเป็นเด็กวัดกลาง ลูกหลานหลวงเมืองนางรอง ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะในโอกาสนี้นะคะเนื่องจากว่าท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะบุรีรัมย์ท่านอนุพงศ์สุขสมนิตนะคะกับท่านนายอำเภอนะคะนายอำเภอนางรองนะคะท่านเพชรรัตน์ผู้ นะคะท่านก็ยังอยู่กับเรานะคะแต่ว่าในโอกาสนี้เนื่องจากมาถึงเวลานี้แล้วนะคะขอเรียนเชิญทางในส่วนของท่านผู้แทนกรมทางหลวงที่อยู่บนเวทีกล่าวขอบคุณและปิดการประชุมค่ะ
ยังไม่เสร็จเลยฮะผมจะต่ออีกอยากจะเรียน คุยจนสบายนะครับผมจะขอคุยในเรื่องสำคัญนะฮะ
เดี๋ยว ขอโทษครับเดี๋ยว
ในขณะที่ท่านรองยังอยู่
เรานอกรอบก็ได้นะครับ
ไม่ฮะเพราะเรื่องนี้สำคัญมากที่ชาวบ้านเขาฝากผมมาถ้าผมไม่ได้พูดเนี่ยเขาตำหนิผมมากเลยครับ
ก็ขอให้คุณหมอพูดเป็นคนสุดท้ายนะครับเพราะว่า
ครับ
เคยเกรงใจท่าน รองผู้ว่านะครับ
ก็เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของคอขาดบาดตายเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องนางรองนะฮะถ้าไม่พูดก็ไม่ได้เพราะอันนี้คือความจริงนะฮะท่านที่มาจาก
ครับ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 ขอบคุณครับ
นะครับ ขอบคุณฮะ คืออย่างนี้นะครับที่ผ่านมาเนี่ย ชาวนางรองบางส่วนที่เขาไม่ได้มาร่วมประชุมเมื่อครั้งแรกนะฮะท่านรองผู้ว่าชัยวัฒน์เนี่ยมา แล้วถูกพาดพิงว่าคนนางรองบางกลุ่มที่ไปคัดค้านเมื่อประมาณ18 ปีที่แล้วเนี่ย จนต้องคืนเงินงบประมาณแผ่นดินที่ทำบายพาสวงแหวนชั้นในเนี่ยนะฮะ เขาไม่รู้เพราะเขาไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์เขาไม่สามารถที่จะไปตอบในที่ประชุมได้นะครับทำให้เขาเสียหาย เขาเลยถามมาว่าการที่บริษัทที่ปรึกษาเนี่ยไปสำรวจออกแบบทางเลี่ยงเมืองเมื่อ18 ปีที่แล้วเนี่ยท่านไม่รู้เลยเหรอว่าไอ้เส้นทางที่ทางเลี่ยงเมืองมันผ่านเนี่ยนะฮะมันไปเจอบ้านใคร ไปเจอสวนใครไปเจอสิ่งปลูกสร้างไงจะต้องสำรวจและเอาเงินเยียวยามาชดเชยเขาอะ ไม่มีเลยฮะมีแต่งบประมาณก่อสร้างทางอย่างเดียว อันนี้สิ่งที่เขาคลางแคลงใจแล้วท่านก็ทำให้หลายคนที่ในที่ประชุมเนี่ยเข้าใจเขาผิดแล้วก็ตำหนิเขาว่าไม่เห็นแก่ความเจริญของชาวนางรองเอาไอ้นั่นมาให้ก็ไม่เอาเอาไอ้นี่มาให้ก็ไม่เอาอันนี้ผมขอถามแทนเขานะครับ แล้วทำให้คนนางรองเนี่ยเสียโอกาสในการพัฒนาแก้ปัญหาจราจรมาถึง18 ปีท่านคิดดู ถ้าป่านนี้ถ้ามีเงินชดเชยเนี่ยทางวงแหวนชั้นในเนี่ยเรียบร้อยไปแล้วครับ ไม่คลังกระตังจะต้องมานั่งทำทางผ่าเมืองหรอกอันนี้ผมอยากถามด้วยว่าท่านนั่งสำรวจอยู่บนโต๊ะทำงานหรือว่าเอาแผนที่มากางของกรมที่ดินนะฮะว่าเส้นทางที่จะผ่านสี่เลนเนี่ยเมื่อก่อนผมมีอยู่ในมือนะฮะคุณอาบรรยงเนี่ยให้ผมมา แล้วอยู่ๆมาสำรวจเอาเฉพาะทาง ก่อสร้างอย่างเดียวครับอันนี้ผมถามนิดหนึ่งนะฮะเพื่อให้คนที่เขาไม่ได้มาเนี่ยเขาสบายใจว่าฝากผมมานะครับขอบคุณครับ
ครับก็เรียนอย่างนี้นะครับในส่วนกระบวนการ ที่ทำ รับฟังความเห็นเมื่อ10 กว่าปีก่อนเนี่ย นะครับก็คงตอบไม่ได้นะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุแต่ว่าเราก็มาเป็นส่วนหนึ่งในการพิจารณา
โอเค
นะครับ ก็อันนี้รับทราบข้อมูลส่วนว่าเขาไม่ได้พูดถึง ค่าชดเชยเวรคืนอะไรเนี่ยโดยหลักการนะครับ ถ้ามีการตัดถนนใหม่ยังไงก็ต้องมีการจ่ายค่าชดเชยเวรคืน อันนี้เป็นไปตามพรบนะครับแล้วก็เป็นยังไงก็ต้องออกกฤษฎีกา พรบเวรคืนอยู่แล้วนะครับ อันนี้แน่นอนนะครับเพียงแต่ว่า ค่าชดเชยต่างๆก็เป็นไปตาม กฎหมายในขณะนั้นรวมไปถึงมูลค่าที่ดินในขณะนั้นนะครับถ้าจะเวรคืนใหม่ก็ต้องเป็นไปตามกฎหมายปัจจุบัน หรือมูลค่าในอนาคตที่จะเกิดขึ้นโครงการเช่นเดียวกับ ทางเลี่ยงเมือง ที่จะอยู่ข้างหน้านะครับที่ถ้าดำเนินการทางเลี่ยงเมือง ตามการศึกษา ในปีงบประมาณ65เนี่ย ก็อยู่ในกระบวนการเดียวกันครับที่จะต้องมีการ จ่ายเงินชดเชยเหมือนกันนะครับก็เพราะว่าต้องมีการเวนคืนเช่นเดียวกัน อันนี้มีระเบียบมีวิธีปฏิบัติอยู่แล้วนะครับ ต้องเรียนอย่างนั้นดีกว่าครับขอบคุณฮะ